คุณดูหนังเรื่องอะไรครับ
บาร์บี้
บาร์บี้
ใช่
บ้าไปแล้วคุณศรี
อ้าวทำไมอ่ะ
โอ้โห จะให้ผมมาแต่งบาร์บี้เหรอเป็นไปไม่ได้หรอกครับแต่งตัวเป็นเคนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
แต่งตัวเป็นเคนเลยเสื้อข้างในไม่ได้ใส่หัวทองทอง
คุณเพ็ญศรีครับเอาจริงนะถึงคุณเพ็ญศรีจะชอบขนาดไหนผมก็ไม่แต่งให้หรอกครับโดนล้อตายและโลกใบนี้ไม่มีใครแต่งหรอกครับผมบอกให้
มีค่ะ
มันไม่มี
มี
มันไม่มี
มี
ใครมันจะแต่งได้
หันหลังไปสิ อ๋อครูเดโช
คุณเพ็ญศรีครับ สวัสดีครับขออนุญาตนั่งด้วยเลยนะ ขอบคุณมากครับ เอ่อวันนี้คุณเพ็ญศรีว่างเหรอครับ
ก็เว้นสอนสามชั่วโมงอะค่ะ
อ๋อเหรอพอดีว่าพอดีวันที่ผมมาวันนี้คือจะ ชวนคุณเพ็ญศรีไปทานข้าวกันนะครับ ก็อาจจะไปดูหนังกันสักรอบสองรอบไปหา วิวแถวอยุธยาปั่นจักรยานดูเมืองเก่ากันสักนิดนึงสักสี่ห้าชั่วโมงก็ได้ครับ
นี่อย่าบอกนะคะว่าครูเดโช กำลังชวนเมสีไปเดทอะค่ะเพศสีไม่ว่างค่ะ
โอ้ไม่เป็นไรนี่ครับมันก็ไม่ใช่บอกว่า พรุ่งนี้ไม่ได้แล้วก็วันอื่นไม่ได้อะไรเงี้ยถ้า
<laughs>
วันวันไหนก็ได้ครับคุณศรีว่างอะไรเงี้ย
ถ้าเป็นครูเดโชไม่ว่างสักวันเลยล่ะค่ะ
เอ้าทำไมล่ะครับ
คืออย่างนี้นะคะเป็นสีจะพูดตรงๆเลย ครูเดโชไม่ใช่สเปคผู้ชายในฝันของเมสีค่ะ
ครูเพ็ญศรี ทำไมคุณเพ็ญศรีพูดอย่างนั้นล่ะครับแล้วแล้วสเปคของครูเพ็ญศรีมันคือคือแบบไหนคือยังไงเหรอครับบอกผมได้นะครับผมพร้อมทำให้ครูเพ็ญศรีทุกอย่างเลย
พร้อมทำเลยเหรอคะ
ทุกอย่างครับ
เพชรศรีชอบผู้ชายที่ดูมีความรู้ ถึงขั้นที่แบบว่าเป็นทนายความยิ่งดีเลยค่ะผู้พิพากษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบซีรีส์ที่เพชรศรีดูอยู่อะค่ะ
เรื่องอะไรเหรอครับ
เจ้าหญิงวุ่นวายกับเจ้านายสันเตี้ย
โอเคครับคุณเพ็ญศรีชอบแบบนั้นใช่ไหมครับผมจะทำตามที่คุณเพ็ญศรีชอบ
ค่ะ
จนกว่าคุณเพ็ญศรี จะยอมเป็นเดทกับผมครับ
ค่ะ อุ๊ยครูเดโชจบป.โทแล้วเหรอคะ
ใช่ครับผมเรียนจบเมื่อวานจะบ้าเลยคุณเพ็ญศรี
ก็แต่งตัวอย่างนี้คืออะไรคะเนี่ย
ไม่ใช่ครับผม ข้าแต่ศาลที่เคารพ
โอ้
ในมาตราสองเจ็ดแปดถ้าหากว่าทำการให้คนอื่นตกหลุมรัก คุณมีสิทธิ์ที่จะติดคุกเป็นเวลาเจ็ดเดือน แต่ติดใจตลอดไปนะจ๊ะ
แต่งตัวอะไรคะเนี่ย
เอ้าก็คุณเพ็ญศรีบอกเองว่าชอบแบบผู้พิพากษานี่ไงครับ
ตอนนี้เป็นสีไม่ได้ชอบแล้วอะค่ะ
เอ้า
ซีรีส์เรื่องนี้มันจบไปแล้วค่ะแล้วคุณเดโชก็ไม่ใช่สเปคเพนสีแล้วตอนนี้ตอนนั้นน่ะใช่แต่ตอนนี้ไม่ใช่ค่ะ
เอาแล้วตอนนี้คุณเพ็ญศรีดูดูดูเรื่องอะไรอยู่ครับ
แผลหัวใจนายด็อกเตอร์ค่ะ
ด็อกเตอร์
นี่เอาไปไหนคะน่ะ คุณเดโช
สวัสดีครับ เอ่อคุณคุณใช่ไหมที่นัดตรวจไว้ พร้อมนะครับวันนี้ ผม คุณหมอเดโช วันนี้ยินดีกับคนไข้นะครับที่มาตรวจที่นี่คุณตรวจภายในใช่ไหมครับทางขาเลยครับ
ครูเดโช อุ้ยนั่งลงเลยค่ะ
อะไรล่ะครับนี่คุณหงุดหงิดอะไรเนี่ยผมเป็นนี่ผมเป็นหมอเลยเห็นไหมเนี่ย
เพชรศรีหงุดหงิดมากเลยค่ะ
สัต สัตยแพทย์
ศัลยแพทย์
ใช่ครับ
ไม่เป็นไรทั้งสิ้นค่ะอาจจะคล้ายนิดนึงแต่เพชรศรีไม่ได้ชอบแล้วนี่สิ
อ้าว ก็คุณศรียังบอกผมอยู่เลยว่าชอบคนเป็นหมออะ
เพชรศรีไม่ดูซีรีส์แล้วค่ะ
อะไรคุณศรีดูอะไรครับเนี่ย
ไปดูหนังค่ะ
ย้ายไปดูหนัง
ใช่เข้าโรงแล้วด้วย
คุณดูหนังเรื่องอะไรครับ
บาร์บี้
บาร์บี้
ใช่
บ้าไปแล้วคุณศรี
อ้าวทำไมอ่ะ
โอ้โห จะให้ผมมาแต่งบาร์บี้เหรอเป็นไปไม่ได้หรอกครับแต่งตัวเป็นเคนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
แต่งตัวเป็นเคนเลยเสื้อข้างในไม่ได้ใส่หัวทองทอง
คุณเป็นศรีครับเอาจริงนะถึงคุณเป็นศรีจะชอบขนาดไหนผมก็ไม่แต่งให้หรอกครับโดนล้อตายและโลกไปเนี่ยไม่มีใครแต่งหรอกครับผมบอกให้
มีค่ะ
มันไม่มี
มี
มันไม่มี
มี
ใครมันจะแต่งได้
หันหลังไปสิ
บ้าไปแล้วเฮ้ยเฮ้ย
Hi Ken
Hi Barbie.
In the Barbie girl in the Barbie world
ทำไมปีนี้เคนแก่จัง
นี่ไงคะครูเดโชทำไมจะไม่มีใครแต่งนี่ Hi Ken
Hi Barbie.
โอ้บ้าไปแล้ว ยอมใจแต่งเลยครับครูตามสบายเลยโอ้โหนี่มึงเคนยกน้ำหนักปะเนี่ย บ้าไปแล้วแต่งตัวอะไรครับเนี่ย
I am Ken.
เคน
I am Barbie.
โอ้โหเคนบาร์บี้
Yeah, in the Barbie world, in the Barbie girl. Hey hey.
ตามสบายเลยโอ้ไอเคนหมวยเลย
เคนกับหมวยไง
เคนกับหมวยค่ะ
อ่ะ งั้นเราไปดูหนังกันดีกว่า
ไปค่ะ Hi Ken
Hi Barbie.
In the Barbie world.
In your Barbie girl.
Yeah.
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ด เป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแล จบครบเบ็ดเสร็จย่า